สวัสดีครับ มาพบกับช่องท้าวขี้เมี่ยงดังปึงด้วยครับ มาเล่นน้ำนำกันด้วยครับ เย็นสบายแห้งครับ มามามา มาเร็วครับพี่น้อง เออ เออแม่แม่ช่วยผมนะ
เลิกได้แล้ว โอ้ยหนาวเว้ย
โอ้ พี่น้องช่วยผมด้วยครับแม่ แม่แม่แม่ แม่ โอ้ บังก็ครับเล่นมุดน้ำ
มาสาดน้ำแข่งกันมา ไหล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 
เดี๋ยว มุดน้ำ เอ๊ะยังวะ อู้ตะไคร้ลื่นขนาดเลยครับพี่น้อง
ม่วนอยู่บ่ลูก ฮะ
ตะไคร้โคตรลื่นเลย
เออ มาเด้อสงกรานต์บ้านผมมาเล่นน้ำคลองพุ่นสิ
โอ้ เล่นน้ำคลอง
เออม่วนเด้อ
โอ้ตาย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 
ปากเล่ปากซิ่วอยู่นี่ ไอ้ขี้เมี่ยงอย่างก็
ท้าวขี้เมี่ยง
ท้าวขี้เมี่ยงดัง
ปึง
ดังแหนบ
ดังปึ้ง
เอาสงกรานต์นี้มาเล่นน้ำบ้านท้าวขี้เมี่ยงดังปึ่งนะคะ น้ำใส เย็นดีแรง
มิ่งมาเล่นต่อสู้น้ำปะ เอาขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวจะไหลไปนะ
โอ้ยครับ
เดี๋ยวจะไหลไปเด้อ
โคตรลื่นเลยครับตะไคร้ดิ โอ้ โอ้สบาย
ตอนไหลขึ้นมาตอนอย่างขึ้นมาซาเหรอ เป็นไง ตอนไม่อยากแข่งกัน นะอยากไม่อยากแข่งกันให้ความคุยก่อนชนะ
ฮะ โบ
เดี๋ยวกูถามมึงมึงอยากมาก่อน
โบกที่เล่นน้ำบางนี้ กับท่านพี่น้องท้าวขี้เมี่ยงดังปึง โอ้แม่
เย็นสบาย ได้อยู่บ่ ตึงอยู่บ่ ตึงอยู่บ่มาแม่หามาเล่นน้ำมาเร็ว มา เล่นน้ำเล่นน้ำ วิธีว่ายน้ำนะคะ อยากว่ายน้ำเป็นทำยังไงคะสวยๆหน่อยลูก เออ สวยมากลูกว่ายดีมากนะลูกนะ เอาใหม่ลูกว่ายใหม่ดิว่ายสวยๆว่ายสวยๆเออ เออว่ายสวยมากเลย พอแล้วครับว่ายน้ำยังไงลูก เออ อย่างนั้นแหละลูก จัดไปลูกเอ้ย ใกล้จะไปศรีธัญญาแล้วลูกเอ้ย
จะเอาตีแรงใส่บ่ แม่เฮ็ดแนวใดเนาะ
ฮะ
แม่เฮ็ดแนวใด
เอาก็ลอยให้มันเป็นเถอะว่า
ตรงนี้จะใครลื่นแท้โตยังฮะ
เออ เฮ็ดดูนะ
สไลด์สไลด์สไลด์
สไลด์โอ้ลื่นดีวะ พูดเหรอวะพูดเหรอวะ ก็อยากไปบังเขาพาเนี่ยบังกันนะ พูดเหรอวะ